พระพุทธรูปสำคัญของ ล้านช้างที่สยามเชิญมาประดิษฐาน ในประเทศ พระพุทธรูปสำคัญในไทยจำนวนหนึ่งเชิญมา แต่เขตล้านช้าง คือเมืองเวียงจันทร์และ เมืองอื่นทางตะวันออกหลายองค์ เป็นพระพุทธรูปสร้างที่อื่นตกไปอยู่ในอาณาเขตล้านช้าง โดยประวัติบ้าง สร้างขึ้นในเขตล้านช้างบ้าง แต่เมื่อยังเป็นประเทศศรีสัตนาคณหุตบ้าง พระพุทธรูปที่สร้างทางเขตล้านช้าง มักเรียกกันว่าฝีมือ ช่างลาวพุงขาวนะครับ นอกจาก พระแก้วมรกต เดิมประดิษฐานอยู่ ล้านนานะครับต่อมาพระเจ้าชัยเชษฐาเชิญไปล้านช้าง และ พระบางภายหลังเชิญกลับล้านช้าง ที่เชิญมาสยามในสมัยกรุงธนบุรีแล้ว ช่วงรัชกาลที่3และรัชกาลที่4ยังเชิญพระพุทธรูปสำคัญจากล้านช้างอีกหลายองค์มาประดิษฐานในไทย มีดังนี้นะครับ พระเสริม เนี่ยเป็นพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งของเมืองเวียงจันทร์นะครับ คราวปราบกบฏ เวียงจันทร์สมัยรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำลายเมืองเวียงจันทร์เสีย สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพ ซึ่งสถิตเป็นจอมพลขึ้นไปในคราวนั้นจึงโปรดเชิญพระเสริมมาไว้ที่วัดภูชัย แขวงเมืองหนองคายซึ่งตั้งเป็นเมืองใหญ่แทนเมืองเวียงจันทร์นะครับ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเชิญพระเสริม ลงมาอยู่กรุงเทพ ในสมัยรัชกาลที่4เดิมทรงจะให้ประดิษฐานเป็นพระประธานวัดบวร สุทธารวาสนะครับแต่เมื่อทอดพระเนตรเห็นโปรดพระลักษณะ ให้ประดิษฐานไว้บนพระแท่นเศวตฉัตรในท้องพระโรง เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้เชิญพระเสริมไปตั้งเป็นพระประธานที่วัด ปทุมวนารามกรุงเทพนะครับ พระแท้คำ พระแท้คำเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเพชรนะครับสร้างในสมัยพระเจ้า ติโรก กะรานานะครับอัญเชิญมาจากเวียงจันทร์พร้อมกับพระ ฉันสมอและพระบาง เมื่อคราวสมเด็จ พระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเศรษฐ์นะครับขึ้นไปปราบกบฏภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จำนวน100 องค์นะครับพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทาน พระยาราชมนตรีผู้ ไปตั้งเป็นพระประธาน ในพระอุโบสถวัดคหบุรีนะครับกรุงเทพนะครับ พระ ฉันสมอ พระฉันสมอเป็นพระพุทธรูปศิลปะจีน สร้างเป็นปางฉันสมอตามพุทธประวัติ เชิญมาจากเวียงจันทร์ พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้ เจ้าจอมน้อย สุรางนางนะครับเพื่อนำไปประดิษฐาน ในพระมณฑปวัดอัปสรสวรรค์กรุงเทพ พระใส พระใสเนี่ยเป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างตามตำนานว่าสร้างพร้อมกับพระเสริมและพระสุข พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้เชิญจากเมืองหนองคาย มาประดิษฐานที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพ ตั้งแต่พุทธศักราช 2401 นะครับ พระแสนเมืองมหาชัย เป็นพระรูปศักดิ์สิทธิ์บูชาขอฝนได้ เชิญมาจากถ้ำในแขวงเมืองมหาชัย เมืองเวียงจันทร์ในคราวเดียวกับที่เชิญพระไสยกับพระเสริมลงมา โปรดให้ประดิษฐาน ร่วมกับพระเสริมและพระไสย ที่วัดปทุมวรารามมาจนถึงปัจจุบันนะครับ พระแสนเมืองเชียงแตง เป็นพระพุทธรูปสำคัญที่สมเด็จพระบวร ราชเจ้ามหาศักดิ์พลเศรษฐ์เชิญมาจากเมืองเชียงแตงเวียงจันทร์เข้าไปปราบกบฏประดิษฐานอยู่ที่บุษบกเบื้องหน้า พระพุทธ ปฏิมากร พระประธาน ในพระอุโบสถวัดหงส์รัตนารามกรุงเทพนะครับ พระอินทร์แปลง หรือ พระอินทร์แปลงที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้อัญเชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์เมื่อ พุทธศักราช 2441 เดิมทรงพระราชดำริจะเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดมหาพฤฒารามแต่ภายหลังโปรดให้เชิญไปประดิษฐานไว้ใน พระวิหาร วัดเสนาทนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับ พระอรุณ หรือพระแจ้ง เชิญมาจากเมืองเวียงจันทร์เมื่อปีมะเมีย พุทธศักราช 2401 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้เชิญไปประดิษฐานไว้ ในพระวิหารวัดอรุณราชวรารามกรุงเทพ ด้วยทรงพระราชดำริว่าพระนามพ้องกับวัดนั้น ซึ่งพระพุทธรูปล้านช้างส่วนใหญ่ มักพระราชทานแยกย้ายไปประดิษฐานไว้ตามพระอารามต่างๆนะครับ มักอยู่นอกกำแพงพระนคร ด้วยขณะนั้นผู้คนยังกังวลกับ รังเกียจตามคติชาวล้านช้าง เช่นปีใดฝนแล้งก็มักโทษกันว่าเพราะเชิญ พระล้านช้างเข้ามาเป็นต้น